ในบางครั้งฟันที่ตายแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือคล้ำขึ้น มีหลายวิธีในการแก้ไขฟันดำหรือฟันคล้ำ การฟอกสีในตัวฟันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ และวันนี้หมอโอได้เอารีวิวฟอกสีในตัวฟันมาให้ดูกัน พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ การฟอกสีในตัวฟันจะทำในฟันที่ไม่มีชีวิตและรักษารากเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยหมอฟันจะใส่สารฟอกสีฟันเข้าไปข้างในตัวฟันซี่นั้นโดยตรง แล้วอุดปิดชั่วคราวเอาไว้ ทิ้งเวลาไว้ให้สารฟอกสีฟันทำงาน แล้วนัดมาดูสีอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่พอใจสีก็อาจจะเปลี่ยนสารฟอกสีฟันกลับไปก่อน แล้วนัดมาดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าพอใจแล้วก็เอาสารฟอกสีฟันนั้นออก หลังจากนั้นก็อุดปิดรูเปิดนั้นค่ะ ตัวอย่างเคสนี้ใช้เวลาฟอกสีในตัวฟันประมาณสามเดือนค่ะ ในเคสนี้ใช้เวลาฟอกสีฟันประมาณสองเดือนค่ะ ในเคสนี้ใช้เวลาฟอกสีฟันประมาณสองเดือนค่ะ ในตัวอย่างเคสนี้ใช้เวลาฟอกสีฟันประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ข้อดีของการฟอกสีในตัวฟันคือราคาไม่แพงและดูเป็นธรรมชาติ แต่ข้อเสียของการฟอกสีในตัวฟันคือ สีดำหรือสีคล้ำจะสามารถกลับมาภายใน สองถึงสาม ปีได้ค่ะ สำหรับใครที่ดูแล้วมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ตามนี้นะคะ และสำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟันก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอนะคะ วันนี้หมอโอคงต้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากแฟนเพจ Facebook คลินิกทันตกรรม Dental Lover คลินิกทันตกรรมหมอโอ ก็ยังมีแฟนเพจกลุ่มคนรักหมอโอด้วยนะคะ ซึ่งหมอโอก็อยู่ทั้งสามแฟนเพจเลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทักทายกัน สามารถ search หาใน Facebook และ add เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ <laughs>